นี่คือร้านอาหารที่ผมยกให้เป็นอันดับต้นๆในเรื่องของความอร่อย เขามีเมนูอาหารที่หลากหลาย คุ้มค่าเหมาะที่จะพาครอบครัวและเพื่อนๆมาทานมากๆ แล้วข้าวต้มก็ยังฟรีอีกด้วยครับ ร้านนี้ชื่อเฮงเฮงเหลาข้าวต้มกำแพงดิน อยู่ใกล้กับคลองแม่ข่า เปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงตี 5เลย ที่ร้านเขาเสิร์ฟอาหารจานใหญ่ไซส์ยักษ์แบบนี้ ยิ่งมากินกันหลายๆ คนก็ยิ่งคุ้ม ที่มาแล้วต้องสั่งคือมาม่าหม้อไฟของร้านนี้ เป็นมาม่าหม้อไฟที่เครื่องแน่นจัดเต็มอาหารทะเลให้แบบจุกๆ น้ำซุปก็เข้มข้นรสชาติจัดจ้าน บอกเลยว่าโคตรแซ่บสะใจเลยทุกคน ที่พลาดไม่ได้ตรงนี้เลย ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล เนื้อเขาเนียนนุ่มรสชาติกลมกล่อมถูกใจผมมาก ตามด้วยปลาทับทิมนึ่งมะนาว ที่เนื้อปลามีความนุ่มฉ่ำสุดๆ อีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบมากก็นี่เลยครับ ปลาหมึกผัดไข่เค็ม รสชาติลงตัวกินกับข้าวต้มร้อนๆคือโคตรฟิน กุ้งผัดพริกเกลือจานนี้มีความจัดจ้านอร่อยถึงเครื่องมากครับ มีผัดกระเฉดร้านนี้ก็เด็ดมาก แนะนำเลยว่าต้องมาลอง หอยลายผัดพริกเผาจานนี้ก็แซ่บเวอร์ ส่วนกะหล่ำปีผัดน้ำปลาก็มีความกรอบอร่อยดีมาก ไส้พะโล้ทอดยิ่งกินกับน้ำจิ้มขอบอกว่าอร่อยสุดยอด ร้านนี้มาทานได้ตั้งแต่5โมงเย็นจนถึงตี 5เลย ดึกๆแวะทานได้นะครับ ร้านนี้เขาเปิดทุกวัน ใครมาเที่ยวคลองแม่ข่าหรือผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะทานกันนะครับ